มาวันนี้เราจะมาลองของใหม่กันทุกคน เอ๊ะ น่าสน สั่งนะคะ
ตับเต่าบิน สวัสดีค่ะ รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เจ้ากาแฟ มา เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
อ้าวมันเดี๋ยวนะ back กลับก่อน ฉันจะเอา เอ๊ะมันมีแบบเย็นไหมนะ เอสเปรส มันมีแต่แบบ ชาซาเอสเปรสโซ่ช็อกโกแลต มีเย็น อันนี้มีกาแฟดำเย็น double เอสเปรสโซ่ เอสเย็นแบบไทยๆ อ่าลองเอสเย็นแบบไทยๆนะฮะ เอสเย็นแบบไทยๆ แล้วก็ เอาเย็นนะคะ
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
หวานน้อยค่ะ แล้วก็เพิ่มส่วนผสม หนึ่งช็อต โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันนี้เพิ่มได้นะ ก็จะเพิ่มเงินเป็นหกสิบนะ ไม่เอาเราไม่เพิ่มติ๊กออก หลอดรับไหมรับนะคะ รับหลอด ถ้ารับไหมรับนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ตก ซื้อ ซื้อ
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
ชำระเงินได้ที่ไหนดีคะ เนาะ เอา เข้า ใจคนมาซอยกันเลยเนาะ ชำระเงินมันมีแบบเงินสด คิว อาร์ code นะคะ เราก็จะชำระเงินแบบเงินสดเนาะ ก็จะใช้เป็นเงินสด สี่สิบห้าบาท เราจะใช้หยอดตรงไหนอะ ช่องหยอดธนบัตรนะคะหยอดตรงไหนอะตรงไหนอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หยอดตรงไหนอะ ตรงไหนอะ เอาตรงนี้ แหมเล่นมุกอีกนะ อ๋อเงินมันพับนะฮะ หยอดใหม่ โอ้ยโอ้ย ฟองใหม่ อ่าไป เงินทอน เงินทอนลงไป
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
โอ้เหรียญล้วนนะ โอเค อ๋อ อืม อะไรคืออะไรเนี่ย คูปอง โอเค นะคะ สะสมคูปอง แอด โอเค
กรุณารอสักครู่
กรุณารอสักครู่กำลังเตรียมแก้ว เอสเปรสโซ่แบบไทย
ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ
อ่ะสั่งต่อได้เลยค่ะ
เต่าเต่าบินสวัสดีค่ะ
ไงโอ้ของใหม่
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เรารอของนะฮะ
เฮ้ยมีชาขิงก่อนนะ
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
แล้ว อ่าเราดูของเรานี่เราจะรับสินค้าตรงช่องนี้นะฮะ บุญเติม
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
เห็นไหมแก้วแก้วแก้วมาแล้วแก้วมาแล้ว โอ้โหไฮเทคมาก อือหือมามาแล้วฝา มีปิดฝาให้ด้วยนะบอกก่อน อ๋อ
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
ค่ะรอก่อน รอก่อนนะฮะ รับหลอด รับฝา
กรุณารอสักครู่
อ้าวอ้าว แป๊บนึง ยัง โถขนาดคนทำยังต้องสิบสิบห้านาที เข้าใจอะนะของใหม่ คุณกินไหมเนี่ย กินต้องเลือกมา แล้วก็ กาแฟนะ ได้ นานเลยดูดิมันยังไม่เสร็จเลย มันกำลังทำเม็ดกาแฟอยู่ มันกำลังบดกาแฟอยู่เห็นไหมมันบอกอยู่มันกำลังทำอะไร พร้อมเสิร์ฟในหกสิบเก้าวิ โอ้ยทุกวันนี้จะจะเป็นง่อยกันหมดแล้วนะฮะ คือแบบว่า กินแบบ ต้องมีหน้าร้านนะหยอดตู้ กำลังกดบดกาแฟ กดผงกาแฟโอ้ยมันมีบอกขั้นตอนด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมกำลังหมุนติ้ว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  แสดงว่ามันทำได้หนึ่งเซตนี้สองครั้ง หนึ่งครั้งต่อสองแก้วอ่ะที่มัน ต่อเนื่อง กำลังปล่อยน้ำร้อนแรงดันสูงไหลผ่านผงกาแฟเพื่อสกัดรสชาติเข้มข้นหอมกรุ่นโหมีอธิบายอย่างนี้ด้วย แก้ว อ่า มันก็จะได้รู้ไงทำอะไรอยู่ เสร็จแล้วนี่ กำลังชงกาแฟ อ่า โอเค มันบอกว่าเสร็จแล้ว โอเค
เสร็จแล้วค่ะอย่าลืมหยิบ
อุ้ยน่ารัก
หลอด ฝา ใส่เงินทอนนะคะ
ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แก้ว เป็นยังไงบ้างคะ กาแฟตู้หยอดเหรียญเต่าบิน
อืม อร่อย
<laughs>